สวัสดีครับ สวัสดีนะนะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมา นี่นะครับพาพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเจ้ารอก หมาป่านะครับผม Line Winder นะครับผม รุ่นนี้นะ เอ เอฟ เอส แปดสามห้า ไอ ตัวนี้นะครับผมครับสำหรับเจ้ารอกหมาป่านะครับผม ก็เป็นรอกที่ถึกที่อึดที่ทนนะครับผม แล้วก็น่าจะเป็นรอก
สายงัด สายเอ็น
เริ่มต้นสำหรับใคร
สายหรีดสายหวานอย่าเพิ่งรำคาญเพราะพี่คือสาย
บางคนหรือไม่ก็ น้าๆบางท่านนะครับผมที่ยังใช้งานอยู่นะครับผมด้วย
งานช่อนชะโดก็มา
หนึ่งคือความถึกความอึดความทนของมันแล้วแล้ว
พี่ต้องฟันฝ่าเพราะพี่คือสาย
และยังจะมีเรื่องอ่าเรื่องของราคานะที่สามารถจับต้องได้ง่ายนะครับผม แล้วก็การใช้งานที่
หน้าดินก็ทุนพี่ก็ต้องทุ่มทุน
ไม่ซับซ้อน มากนัก
ก็เพราะพี่คือสาย
นะครับ ด้วยรูปลักษณ์ ที่เป็นอันที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ
ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลอง
จริงๆมีหลายรุ่นมากนะครับผมนะแต่รุ่นที่เรามี
ก็ชอบลองเพราะพี่คือสาย
ที่ที่ผมมีอยู่ณตอนนี้ก็เป็นรุ่น เอ เอฟ เอส แปดสามห้า ไอตัวนี้นะครับผม
ตกปลาตกให้สนุก
ซึ่งตัว spool เองก็จะเป็นสีเงินนะ มันก็จะมีสีเงินสีทอง แล้วแต่รอบและแต่รุ่นด้วยนะครับผมที่ผมมีอยู่มันก็จะเป็น gear ratio อยู่ที่
ผู้ชายสาย
สี่จุดห้า ต่อหนึ่งนะครับผมก็ เป็นรอกงานปลาใหญ่แล้วครับผมรอบช้าหน่อยนะครับผมแต่ก็ เอาไว้เล่นปลาใหญ่เนาะ เบอร์นี้น่าจะราวๆประมาณเบอร์ สี่พัน ห้าพัน ได้นะ ถ้าเทียบกับรอก อ่ารุ่นอื่นๆตัวอื่นๆยี่ห้ออื่นๆนะครับผม
The Fishing Line
โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็
ผู้ชายสายงัด
ไปรับชมกันเลยเนาะเดี๋ยวเราไปผ่าข้างในกันดูว่าเขามี อ่าส่วนประกอบอะไรบ้าง วัสดุอะไรบ้างที่เขาให้มานะครับผมแล้วก็ลูกปืนให้มากี่ตลับระบบเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับผม เราขอไปเริ่มกันที่สเปคที่ เขาให้มาก่อนแล้วกันเนาะข้างๆเขาจะมีสเปคให้ไหม อ่านี่นะครับผม อ่าสเปคก็ตามที่ระบุเลยนะครับผม นี่นะ กล่องก็มาค่อนข้างจะสวยงาม แข็งแรงอยู่นะ เปิดออกมามันก็จะมีไดอะแกรมแจ้งไว้ตรงนี้บอกไว้ตรงนี้นะครับผมเหมือนรอก รุ่นทั่วไปนะครับ รายละเอียดตรงนี้นะครับผม ถ้ากล้องซูมเข้ามาได้ก็น่าจะเห็นนะครับผมเป็นรายละเอียดอะไรบ้างเบอร์อะไรอะไรเบอร์อะไรอะไรประมาณนี้นะ โดยราคาแล้วตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะห้าร้อยหกร้อยนะครับผมนะ โอเคในกล่องเขาก็ไม่ได้ระบุอะไรมา เยอะสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักเรื่องลูกปืนอะไรต่างๆที่เขา ไม่ได้ระบุไว้นะครับผม เขาจะมีระบุไว้ที่ตรงนี้นะครับผมเป็น ห้า bearing นะลูกปืนห้าตลับนะครับ อืม ระบุไว้ความยาวของสายความ ขนาดของสาย gear ratio นะครับเป็นรุ่น High Speed เนาะ เรามาดูที่น้ำหนักก่อนก่อนละกันนะครับผม น้ำหนักโดยรวม ของเจ้า รอก ตัวนี้ นะ อ่า จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดห้า กรัมนะ ที่เราวัดได้นะครับผม ที่เราชั่งได้นะครับ โอเคครับผม ต่อไป ฝาเบรก ฝาเบรกก็มีคลิกเสียงนะ เวลาหมุน อ่ะนะครับ กดออกมา สปูลเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่นะ อ่า คลิปเก็บสายเป็นพลาสติกตรงนี้นะ เบรก แล้วก็กิ๊กเสียงเป็นแบบแผ่นนะครับ แบบนี้นะ แบบ โบราณโบราณเลย แต่แต่ให้เสียงดังกังวานมากเลยนะ นะให้ให้ฟังเสียงกันก่อน นี่ก็โอเคดังดีเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือ มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผม <laughs> กิ๊กเสียงมันหักไปนะครับผม เราก็มีการซ่อมเองนะ ก็ใช้เป็น กาวร้อนนะครับผมใส่กับ สำลีเนาะสำลีก็อยู่ ก็ทนเลยทีเดียวนะใช้ได้อยู่ เฉพาะสปูลนี่ก็ ประมาณแปดสิบหกกรัมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูดูต่อไปนะครับผมอ่า อ่าอันนี้เป็นเฟืองเฟืองนะครับ อันนี้เป็นเฟืองทำให้เกิดคลิกเสียงเนาะอ่าทำให้เกิดเสียงนะครับ เฟืองคลิกเสียงนะครับผมเป็น เหล็กนะ อ่าแล้วก็จุดนี้นะครับผมจะมี เป็นแผ่นพลาสติกนะเป็นบูชพลาสติก เพื่อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือ ให้ สปูลมัน อยู่ในระดับที่ ดีที่สุดนะครับผม ตัว bell arm bell arm เหล็ก bell arm มีความหนาอยู่ที่
สายงัดสายงัดสายงัด
หกหกมิลนะ
สายเอ็นสายรีดสายหวานอย่าเพึ่งรำคาญเพราะพี่คือสายงัด
นะครับ
งานช่อนชะโดก็มาพี่ต้องฟันฝ่า
อ่าน็อตเบอร์สิบสอง หรือเปล่าใช่น็อตเบอร์สิบสอง
เพราะพี่คือสายงัด หน้าดินแต่โปรหรือทุนพี่ก็ต้องทุ่มทุนก็เพราะพี่คือสายงัด
ไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นเกลียวซ้าย
ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลองพี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสายงัด
อ่านะครับ
ตกปลาปลาตกให้สนุกตกแล้วไม่ทุกข์ต้องมาตกกับสายงัด The Fishing Line ผู้ชายสายงัด
อืม ถอดออกมาก็เป็นระบบนกกระจอกสับนะครับผมตัวนี้เป็นอ่า เป็นอลูมิเนียมนะ ขึ้นรูปนะครับผม เป็นระบบนกกระจอกสับนะครับผม
สายงัด สายงัดสายเอ็นสายรีดสายหวานอย่าเพึ่งรำคาญเพราะพี่คือสายงัดงานช่อนชะโดก็มาพี่ต้องฟันฝ่า
แกน อ่าแกนสี่มิลนะครับผม
เพราะพี่คือสายงัดหน้าดินตะกร้อหรือทุนพี่ก็ต้องทุ่มทุนก็เพราะพี่คือสายงัด
แกนมีความหนาสี่มิลนะ โอเคเราเจอลูกปืนหรือยังเรายังไม่เจอลูกปืน
ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลองพี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสายงัดตกปลาตกให้สนุกตกแล้วไม่ทุกต้องมาตกกับสายงัด
นะเดี๋ยวเราดู ผ้าเบรกนะครับผม อ๋อให้ผ้าเบรกมา
The Fishing Line ผู้ชายสายงัด
สามชั้นนะครับ นี่ผ้าเบรกสามชั้นนะ แต่จะดูบางๆนิดนึงนะครับผม น่าจะประมาณ ศูนย์จุดห้า นะ ขออนุญาตวัดนิดนึงนะครับผม อ่า ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับผม ความ ใหญ่ของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า มิลนะ สิบเก้า มิล ยี่สิบ มิลประมาณนี้นะครับผม สิบเก้า มิล นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้ เรามาดูหรือดูจุดนี้กันครับผม อืม กระเดื่องก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เราจะมองเห็นลูกปืนหนึ่งลูกปืนแล้วนะครับผม อืม ลูกปืนหนึ่งตลับแล้วนะ อ่ะ ถอด pinion gear ออกมาดูก็จะเห็นลูกปืนหนึ่งตลับอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ pinion gear ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ
สายงัด
สองจุดห้านะครับผม
สายเอ็น สายรีดสายหวานอย่าเพิ่งรำคาญเพราะพี่คือสาย
ความ อันนี้อยู่ที่ สิบแปด นะ สิบแปดมิลนะครับผม
งานช่อนชะโดก็มา พี่ต้องฟันฝ่าเพราะพี่คือสาย
โอเค ส่วนแขนจับเขาก็เป็นแบบแขนแบบเสียบนะครับผม ก็มีสองสเต็ปให้เลือก ก็สามารถสลับซ้ายขวาได้นะครับผม
หน้าดินตะกร้อหรือทุนพี่ก็ต้องทุ่มทุน
เวลาเราหมุนออกมาแบบนี้นะครับผมก็จะมีการ
ก็เพราะพี่คือสาย
พับเก็บนะ สามารถพับเก็บได้ นี่พับแบบนี้นะครับ
ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลอง
อืม ส่วนมือจับนะ
พี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสาย
มือจับด้ามจับก็จะเป็น ไม้เป็นไม้นะ ทรงคลาสสิกเลยนะครับผมแบบนี้นะ
ตกปลาตกให้สนุก ตกแล้วไม่ทุกข์ ต้องมาตกกับสายงัด
ลูกปืนห้าตลับอยู่ส่วนไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า
The Fishing Line ผู้ชายสายงัด
แขนจับไม่มี โอเค มีลูกปืน ลูกปืนตัวแรกอยู่ตรง pinion gear ตรงนี้นะ ขนาด รูนอกอ่ารูในรูใน แปดมิลนะครับ วงนอก
The Fishing Line
สิบหกนะครับ แล้วก็ความหนา
ผู้ชายสายงัด
ห้าครับผม โอเคแปดสิบหกห้า อ่าเดี๋ยวมาแกะดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวต่อไป แต่วันนี้เรามาผ่ากันนะครับผมอ่ามี ลูกปืนหนึ่งอีกหนึ่งตลับครับผมอยู่ตรงฝาด้านขวานะครับผมเอ้ยด้านซ้ายนะครับผมด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือนะครับผม ด้านขวามีไหม อ่าด้านขวาก็มีนะครับผมมี ทั้งสองตลับ มีทั้งสองฝั่งนะทั้งสองฝั่ง ด้านท้ายไม่มีนะด้านท้ายด้านท้ายไม่มีตรงนี้นะที่เป็นด้านท้ายของ pinion gear นะครับไม่มีลูกปืนนะ ตัว pinion gear ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ถ้าตรงนี้เรา คงไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้นะถ้าจะอัปเกรดอาจจะต้อง มีการ เซาะร่องหรืออะไร ประมาณนี้นะ ถ้าใช้ใช้ไปตรงนี้มันอาจจะสึกได้เนาะ
ด้านช่อนชะโดก็มาพี่ต้องฟันฟ้า
ตรงนี้มีลูกปืนไหม อ่าจุดนี้ก็ไม่มีลูกปืนนะเฟืองตรงนี้ มีแต่เป็นบูท
คือสายงัดนาอิงตกรอหรือ
แผ่นรองเป็นทองเหลืองนะครับ
ทุน ก็คือสายงัด
อ่าลูกปืนฝาข้างหมดแล้วนะครับลูกปืนที่ห้องเครื่องนะ
คือสายงัดตกก็ตกให้สนุก
ก็จะมี
ตกแล้วไม่ถูกต้องมาตกกับสายงัด
ฝา
Fishing Line ผู้ชายสาย
อันนี้ฝาขวานะด้านขวา ฝาซ้ายดูตรงนี้แล้วน่าจะเท่ากันนะ ขวากับซ้ายเท่ากันนะครับผม เป็น ขนาด แปด นะ สิบสี่ สี่ นะครับ อีกด้านหนึ่ง แปด อ่าสิบสี่
ม
สี่อ่าเท่ากันนะครับผมซ้ายขวา ตอนนี้เราเห็นลูกปืนอยู่แล้วนะสามตลับนะครับผมแต่เขาบอกว่ามีห้าตลับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ ที่ยังไม่ได้ถอดเลยก็คือตัว belt arm นะครับดูก่อนว่าตัว belt arm จะมีลูกปืนให้ไหมนะครับ ลูกปืน ลูกที่สี่ลูกที่ห้าอยู่ตรงไหน อ่าถอดตรง roller bell arm ออกมา ตัวนี้มีแผ่นทองเหลือง อ่ามีลูกปืนหนึ่งตลับนะครับ line roller นะตรง line roller ครับผมตรง line roller มีลูกปืนหนึ่งตลับนะครับผม เป็นขนาด ขนาดเท่าไหร่ ห้านะครับ ห้ามิล แปดมิล แล้วก็ สาม สองจุดห้านะสองจุดห้า ห้าแปดสองจุดห้านะครับผม line roller อ่า สรุปมี หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้าห้าตลับแล้วโอเคครบนะครับผม
สายงัดสายงัด
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
สายงัดสายเอ็นสายรีดสายหวานอย่าเพิ่งรำคาญเพราะพี่คือสายงัด
เดี๋ยว ตอนนี้เห็นสี่
งานช่อนชะโดก็มาพี่ต้อง
ครับจากที่เราถอดออกมาก็เห็นลูกปืนอยู่หนึ่งสองสาม
เพราะพี่คือสายงัด
สี่
หน้าดินตะกร้อหรือทุ่นพี่ก็ต้องทุ่มทุนก็เพราะพี่คือสายงัด
สี่ลูกนะครับผม ก็มีตรง pinion gear นะครับผม ตรงฝาซ้ายขวานะครับผมแล้วก็เป็นตรง line roller นะครับผม
ไม้บ่อไม้ เขื่อนไม้คลองพี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสายงัด
ส่วนอีกตลับหนึ่งเนี่ยเออผมไม่แน่ใจว่าตรง
ตกปลาปลาตกให้สนุกตกแล้วไม่ทุกข์ต้องมาตกกับสายงัด The Fishing Line ผู้ชายสายงัด
ตรงไหนจะมีนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ระบุไว้เปล่า เดี๋ยวนะขอดูก่อน เดี๋ยวลองมาถอดดูตรงนี้ดู อีกหน่อย ว่าจะมีหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีนะครับ
สายงัด สายงัด
โอเค
สายเอ็นสายรีดสายหวานอย่าเพึ่งรำคาญเพราะพี่คือสายงัดงานช่อนชะโดก็มาพี่ต้องฟันฝ่า
ก็ ลูกปืนตลับที่ห้าน่าจะอยู่ ในนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันนะการถอดมันอาจจะต้องใช้
เพราะพี่คือสายงัดหน้าดินตะกร้อหรือทุนพี่ก็ต้องทุ่มทุนก็เพราะพี่คือสายงัด
อุปกรณ์ถอด อะไร ล็อกตรงนี้แล้วก็หมุนออกหรือเปล่า
ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลองพี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสายงัดตกมาตกให้สนุกตกแล้วไม่ทุกข์ต้องมาตกกับสายงัด
พอดีผมไม่มีครีม อืม จะถอดดีไหม ครับผมเดี๋ยวเราก็จะประกอบกับแล้วก็มีการหยอดน้ำมันจาระบีนะครับตามจุดต่างๆนะครับ
The Fishing Line ผู้ชายสายงัด
ก็เพื่อเป็นการบำรุงรักษาเพื่อให้รอกใช้งานได้ ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมนะถ้ายังไงคลิปนี้มีประโยชน์ หรือ สนุกนะถูกใจนะนะแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่เชียงรายผู้ชายสายงัดครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ